Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ให้มีสุขีวันเกิด สุขประเสริฐได้หวังดังใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ นี่คือรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงรู้ล่วงลาบลื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ขอกราบขอบพระคุณอาอืมพี่พี่ป้าป้าน้าน้าอาอาทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมเป็นเกียรติและให้พรสาในวันนี้นะคะกราบพระคมกราบพระขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
อ้าวเจ้าบ่าวมารับหน่อย เจ้าบ่าวมารับหน่อยเลย เรียกไวมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเป่าจับเทียนก่อนนะคะ
ไม่เป็นห่วงมากด้วยเฮงๆรวยๆนะคะ
ห่วงมากที่เปิดไวน์เอามาหรือยัง
มาแล้วอธิบาย ดูอยู่ โอ้วันนี้เรา happy birthday กลางเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
กลางแจ้งเหรอ
กลางแจ้งนะ อ๋อปลอดโปร่งโล่ง
คุณปัญญา แล้วห่วงอย่างเดียวที่เปิดไวน์นี้ยังคุณปัญญา แหมคุณทันชนกนี่ใกล้เลยนะจ๊ะ
แมวเลิกให้ชันชนก
เข้ามั่งไม่เข้ามั่ง
มามามา เมื่อกี้ถ้ายายแดงจับมีดจะไม่ได้ อ่า